จ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เอาข้าวมาให้น้องเป็ดคือเก่าค่ะแต่ว่ามื้อนี้ย้ายฝั่งค่ะเบิ่งน้องเป็ดสิจำจะได้บ่ ปกติจะไปฝั่งพู้นค่ะฝั่งตึกฝั่งตรงข้ามทางพู้นค่ะ มื้อนี้จะมาฝั่งนี้ถ้าเบิ่งน้องเป็ดสิจำได้บ่ โอ้นะเป็ดฝรั่ง กาบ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 ลองเอิ้นเบิ่งค่ะ มันจะได้ยินเสียงจ๋าบ่ กาบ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  โอ้ยอยู่ฝั่งพุ่นค่ะกาบกาบมาแล้ว กาบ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  โอ้จำได้คือเก่าค่ะ ตอบแล้ว มาพี่ลูกมาพี่บินไปหยังพุ่น <laughs> แม่อยู่พี่แม่กาบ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  มาพี่แล้วแล้วแล้วกำลังมาค่ะ แบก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  นั่นเป็ดบ้านกันนะ เอาคือมีสองสามตัว หมูไปใส่เบิร์ดลูกหมูไปใส่เบิร์ดมามามา โอ้ลมค่ะแดดคักค่ะพี่น้อง โอ้ย il va monter ici nous n'a pas des hommes Non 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 il va monter เอามาแล้ว กาบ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 พูดค่ะกำลังบินมา แบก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  พากันอยู่ในหลืบได้ยินเสียงกันมาค่ะ นะ il va manger là-bas là-bas donne là-bas มามาขึ้นมาขึ้นมา
Viens, viens, allez, viens, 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 allez.
เงินเป็ด
Allez, coin, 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 coin.
มาพี่ลูกมามามาเร็วเร็ว
Je vais descendre là, puis je vais le
Non il va monter ici La sang li pat partout ici มาลูกมาเร็ว
Allez, coin, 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 coin.
กำลังมาค่ะ
Là, ils ne peuvent pas monter, là.
จักยาน นั้น สิ
Non,
เพิ่น ย่านเป็ดขึ้นบ่ได้เพิ่นว่า
là, il y a là.
สีรถเธอชัว ไกลๆโดน
Ou alors, ils vont s'envoler pour venir.
กาบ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 อีกสามตัวอยู่พุ่
Coin, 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 coin.
นค่ะ Il va monter นะ
Quand je vais leur lancer un peu des trucs qui voient que ça a bouffé.
Il va monter ตกัดปาราเต็ดย่านเป็ดขึ้นบ่ได้ Non ne mets pas dans l'eau Après il va manger dans l'eau
Allez, viens, coin, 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 coin. On y est plus loin, loin, loin.
เอาบินมาอีกค่ะสาม ตัว
Viens, coin, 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 coin.
คือแสงแดด
Viens là, coin, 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 coin. Allez.
ขึ้นมาลูกขึ้นมาแล้ว ย่านเป็ดขึ้นบ่ได้มัน
Coin, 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 coin.
เจ้าของสิลงไป หาเป็ดสั้นกับสั้นค่ะ
Allez, allez, allez.
ขึ้นมาแม่ลูกขึ้นมาแม่เร็ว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 
Allez. Viens, coin, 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 coin.
<laughs> เป็ดฝรั่ง ฮ้อง
Tiens, prends
กวักกวักค่ะ
ça, je vais mettre les mains dans mes poches parce que je caille.
โอ้ยหนาวแฮง
Allez, viens, viens, allez, allez. Allez, coin, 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 allez, allez.
ขึ้นมาแม่ลูกขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว กาบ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  เอาหามึงขึ้นกันอยู่ หามึงขึ้นอยู่
Ouais, ils préfèrent de l'autre côté, hein.
มันขึ้นยากก็ฟังทาง อยากขึ้นบ่ได้บ่นี่เอาเมื่อนั้นแม่คือเห็นขึ้นมาอีเลรถโทชูอีเลมองเทขึ้นมาลูกขึ้นมาปีนบินขึ้นมา
C'est pas là qu'ils
เนาะสิซุยละ ขึ้นมาลูกขึ้นมาแล้วหาหมองขึ้นบ่ได้เอาเป็ดข่อย
Allez, allez.
บินขึ้นมาแม่ลูกเพึบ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 ว้าล่ะ เว้าง่ายเว้ยจ่าฝูงมาแล้วค่ะ จ่าฝูงฉลาดมาอีกแล้วตัวที่สองค่ะมามามา เดี๋ยวแม่จิถอยให้
Viens, viens.
มาแม่
Viens, coin, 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 coin.
จะเปิดซะซัวละตองกวนเลย
Allez, coin,
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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  ช้าหมดอดเด้อ เร็ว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 
Non, c'est là-bas.
เบิ่งเครื่องบิน มันขึ้นยากค่ะ ดีแล้วเป็ดบ้านจะไม่ได้ขึ้นมานะ สิ ค่ะขึ้นมาแม่ลูก บินขึ้นมาบินขึ้นมาเร็ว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  จ่าฝูงมาแล้วค่ะบ่สนใจกาบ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  ขึ้นมาขึ้นมาบินขึ้นมาแม่ลูกมา โอ้ยลมค่ะฟังเสียงลมค่ะ จ่า เพิ่นเอาสามีเพิ่นมานำนะคะ <laughs> เอา อันผัดบินมาหาแม่บินได้ตั้งไกลบ่บินขึ้นซ้ำนี่บินกันบ่ได้บ่ หาหมองขึ้นค่ะว่อนเลย กาบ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  มาแล้วค่ะมาแล้วกลับบินขึ้นมา มาแล้ว โมชูมาดาม กิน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 แล้ว ทางหนึ่งขึ้นมาบ่ทันได้
Non, pas de connard,
เครื่องมือจานามาอีกแล้วค่ะ
Oh, regardez ça.
โอ้ <laughs> ตัวหนึ่งบินบ่ขึ้น
Alors, bah oui, dans quel moment?
มาแล้วกาบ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  มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว
Regardez ça. Regardez.
กาบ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  มาอีกแล้วค่ะ ข้าตะลีล่าหลายเสียแล้ว มาอีกแล้วค่ะ หิวแห้งหิวแห้งหาหม้องขึ้นจนได้ ต้มข้าวอันเหลือครึ่งหนึ่งมื้อวานค่ะเอามาให้กินกับอันเศษผักเศษบักแตงค่ะ
Tu es là, vous êtes pas bien.
Oh, ça va, on va pas rester longtemps, qu'il y a
Oh là là, les
เป็ดบ้านขึ้นบ่ได้ <laughs> สมพื้นมัน <laughs> เป็ดบ้านขึ้นบ่ได้ค่ะ มันสั้น ใส่แกงน้ำมันมัว2 4 6 8 10 2 13อ้าวชื่อ 13 แกง avec les deux là-bas et le 13 23 Il a 13 les canards les sauvages 13 avec dans la maison du c'est 15. Et là déjà 2 mètres là. จะบอกเพิ่นว่าสองตัวในน้ำมีเจ้าของ
Oh, le veau avec la selle, il vient du nord.
Et vous faites quoi là-bas?
จำได้คือเก่าค่ะแต่ว่ามาทางนี้มันลำบากค่ะ เป็ดส่วนสิบินกันขึ้นมาได้ <laughs> ส่วนสิหาหม้องขึ้นได้เนาะค่ะ โอ้มื้อนี้กินอิ่มเป็ดบ้านบ่มาแย่งค่ะ
Ah oui. Ah, ils sont bons. Leur père, hein. Thaïlande.
Oui. C'est Nord-Est. อุดรธานีเลย เอามือไปcomme ça.
Luang
Vous
Luang
comment?
Luang Non. Chiang Mai? Près de Chiang Mai?
Ah, c'est Nord-Est, nous. C'est Chiang Mai, c'est Nord. Et moi, j'habite Nord-Est.
Si on veut bien, il y a Udon Thani. Et Udon Thani, c'est le
มี ฝรั่งเพิ่นมาเว้านำค่ะเพิ่นถามว่าเจ้าอยู่ไส
U-D-O-N,
Ouais.
Thani, T-H-A-I. Et sa commune, c'est Nong Bua Lamphu.
C'est à côté อุดรธานี
À côté de?
อุดรธานี มิดเสียง เลย
Pas froid, hein, en Thaïlande, hein?
Il fait 30 degrés maintenant.
น่ะ <laughs>
30, 35.
Là-bas, c'est ça va maintenant, c'est l'hiver, mais l'hiver, c'est parfois c'est 12 degrés, 9 degrés comme ça à peu près.
Oh, la nuit, oui, quand nous il fait moins
La nuit?
Ouais, la nuit.
5 en ce moment.
Oh oui, il a fait moins 12 il n'y a pas longtemps.
Mais même 9, c'est pas souvent chez eux.
มาฝั่งนี้ก็ ดีค่ะเบิ่งเป็ด
Mais quand la journée, ça monte à 30, 35, comme en ce moment,
บ้านมันขึ้นบ่ได้ <laughs> เป็ดป่าจะได้กิน
la nuit, ça descend à 20 et quelques, on a froid la nuit.
อิ่มๆค่ะ
Parce qu'il n'y a pas de chauffage. Hein.
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ บ่
Là, c'est la nuit en ce moment là-bas, vous allez voir.
ลงไป กินน้ำ
Oui, il y a 6 heures de décalage, hein, ils ont 6 heures en plus. Hein.
Ouais.
ทรงสิหิวแรงสงสัยบ่มีคนเอาเหยื่อมาให้กินค่ะ
C'est bon. Et eux, ils sont
กาบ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 
34, 35, 6,
จ้าวันนี้ก็พาเบิ่งน้องเป็ดกินนั่นเหยื่อเนาะค่ะ เปลี่ยนฝั่งก็จำได้คือเก่าค่ะ อยู่ในหลืบในซอกก็บินมาคือเก่าค่ะ จำกันได้อยู่
Allez, on y va.
แต่ว่าฝั่งนี้น้องเป็ดบินขึ้นยากค่ะ ต้องไปฝั่งเก่าค่ะมื้อรุ่น บ่บ๊ายบายแม่ตีกลับกลับกลับ กลับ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 
Quand j'avais oublié le téléphone, je le prends, j'arrivais pas à le tenir.
กลับกลับ
J'ai dit là,
T'as le
ว่าในแม่กลับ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 นึกว่าสิไปบ่บอกบ่กล่าวกันไปแล้ว
presque.
กลับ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 เพิ่นว่าไปแล้วค่ะ จ้าน้องเป็ดก็ไปแล้วคนก็สิไปคือกันค่ะ หนาวค่ะ
Oh oui, ah non, ce sont des.
เอาไว้มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะพี่น้องสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะกลับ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 
Allez, je vais me mettre dans la voiture, genre. Hein.
สำหรับ มื้อนี้ก็
Porte-moi la gamelle, je vais la rentrer.
เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่เด้อค่ะ
Allez, je me rentre.
หนาวแรงหนาวแรงค่ะ
Jusqu'ici, le
ไปแล้วบ๊ายบาย
chemin, c'est bon.
รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว น้องเป็ดก็กลับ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 แล้ว คนก็สิกลับกลับกลับคือกันค่ะ
Numéro 14 qu'on a là.
ไปแล้วค่ะ
Bon, je vais me coucher dans la bagnole.
บาย